สวัสดีครับผมอยู่กับผม fridaynight แล้วก็สมาคมคนเลื้อนของผมนะครับ ที่ ผมเป็นคนก่อตั้งขึ้นมานะครับ แล้วก็อยู่กับพวกสถุนหมาทั้งหลายนะครับโอเคฮัลโหลครับคนแรกชื่ออะไรครับ
ชื่อสูโบ
กูโจโฉครับ
แบ็คมาครับ
ตัวเรือนครับตัวเรือน
มาม่าครับ
ชื่อเปียกบางลำพู
กันหยัดครับ
ชื่ออ้วนจอมพลังครับ
ปังคงครับปังคงครับ
ชื่ออ้วนจอมพลังครับ
มาริโต้ไฟเดย์ครับ
ชื่อน้ำหนึ่งครับชื่อ
เอาอะไรอ่ะแม่โอ้มันอันนี้อยู่อัดคลิปอยู่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไม่
ชื่ออาร์มอ้วนจอมพลัง
น้ำหนึ่งครับน้ำหนึ่งครับ
โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับ อะไรพ่อมึงอะเสลอ โอเคครับเดี๋ยวผมก็จะมาเรียนที่ประเทศนี่นะครับ Friday City นะครับประเทศของผมเอง ก็เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าประเทศมีอะไรบ้างนะครับโอเคเดี๋ยว
มีบุ๋มคนแรก
แม่มึงอะดิโอเคครับเดี๋ยวประเทศเดี๋ยวที่แรกที่จะไปนะครับ ก็จะเป็น FK แล้วกันเนาะหนึ่งสอง
ไปครับไป
พร้อมยังพร้อมยังมาพร้อมกันนะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
หนึ่งสองสามไป
โอ้โหดิกลับไปแล้วกลับไปแล้ว ยัดแม่เล่นเลยเล่นเลย เอาเว้ย เอาเว้ยเลย เอาเว้ยเลย
ได้
เฮียเนี่ย
ฟาร์ม
เอาไอ้สัตว์
ฟาร์มเฉย
เราเราอะไร
เอาอาวุธด้วยเอาอาวุธด้วย
มาแล้วพี่มาแล้วมาแล้วพี่มาแล้วไอ้ปอยปอยเปิดแล้วนะเปาไอ้เปาไอ้เปา
ไปดับเป็นปากอะไรเรื่อย
เอา
อะไรเรื่อย
มามี
พี่ชายครับมีกล่องชุบไหมครับชุบหน่อย
มาดิ
พี่ชายมีกล่องชุบไหมครับชุบ
เฮ้ยกูหัวหน้าสมาคมเรือนคุยแลสัตว์
เออมึงเอามันนี้เนี่ยเอามันดี มันแก้น้อง
มีแต่คนโง่เท่านั้นแหละที่สู้กับกูอ่ะ มีแต่คนโง่เท่านั้นแหละที่สู้กับกูอ่ะมาเด็ก
มันในเปาเยี่ย
เปาทำไม stream มันไม่มีเสียงวะ
มองหน้าหาแม่มึงอีกรีหีเคียวหีแม่มึงก็ดำไอสัตว์ อีกรี
ตี
ฮัลโหลไอเด็กกูนำซาลามาเต้ลูกดีดำหีแม่ไม่ได้ไม่ต่อโบหรือปะลูกเดียวคนเดียวคนดำต่างว่าหน้าตามคนหน้าตามที่หน้าตามไม่ดำหน้าตามก็ทุเรศทุลักกันดานไว้หน้าตามคนบ่อยๆหน้าตาเอ้ยอะไรแม่โอ้หนูแรปอยู่เนี่ยโอ้อะไรเนี่ย อะไรแม่มึงอ่ะ
เปา เฮียเปาแหละ
พี่ผม FC จัดอ่ะ
ตายหมดตายหมดไอ้เฮีย
เฮียอะไรเนี่ย
มาเว้ยพวกเราอ่ะหัวเลยพวกเราอ่ะทำได้เว้ย ไอ้ชุบหาพ่อมึงหน่อยหน้าเหี้ย
เอาเพื่อนผมพี่
อ้าวโทษทีน้อง
ปิ่น
นี่นะครับผมสิ่งที่ผมทำไว้ใน ไฟ
ไอ้เปาแล้วมันจะเกิดไงเนี่ย
อะไรเนี่ยเอ้าอยากตายเหรอ
สวยสวย
หักหลังหักหลังไอ้เหี้ยหักหลัง
สวยชุบเพื่อนเว้ยชุบเพื่อนเว้ยส่วนไอ้เศษเอ็นนี่ก็ตายต่อไปไอ้สัตว์ตาพ่อมาได้ไอ้สัตว์หน้าผีหน้าตาปรักบีไว้โดนด่าพี่เหมือนหมาไม่ใช่ขยะไอ้คุยไอ้สัตว์ละพังร่างกายนางหนูไม่ใช่โจรเหี้ยวัยรุ่นลองทรงต่ำสัตว์โดนด่าพี่เหมือนหมาไม่ใช่ขยะเคยเจ้ามือสัตว์หน้าตาไม่ใช่หน้าตาไม่ดำไอ้คุยเอ้ยไอ้เหี้ยฟันหล่อตาหลีหน้าตาหีแม่ไม่ได้พี่ผีต่อเด็กกูดำสลามาตี้ลูกหลีดำหีแม่ไม่ดำสองโบและบ้านลูกหลีคุยดวงคุยดำอยู่แต่ก็ไม่ต้องตามคุยหน้าตามีไงไอ้สัตว์ไอ้กระจอกไว้โดนด่าพี่เหมือนหมาไม่ใช่ขยะใครก็เจ้ามือสัตว์หน้าตาแม่มึงเหมือนไอ้เล่นไปกลายเป็นตีของพ่อมีสอบพ่อมันไปกระจอกเอ้ยไอ้เด็กกระจอกไว้โดนด่าฟรีเว้ยกระจอกไอ้เด็กเหี้ยมาเป็นกระสอบทรายกูซ้อมฟรีนะมึงไอ้สัตว์นอนตายเหมือนขี้ไอ้คุยสัตว์มาฟอร์มด่ากูนะมึงไอ้พวกสุดกระจอกไอ้หน้าเหี้ยเอ้ยไอสัตว์หน้าตาก็ปะรักนะมึงไอ้ขุนช้างเอ้ย
แอดมินไม่แบนมึงเหรอ
ไม่เลิกนะมึง
เมื่อกี้มันว้าเมื่อกี้มันว้า
ต่อยในดิ
ไอ้เหี้ยเนี่ย
เออนั่นแหละนั่นแหละ
โป
เยโปเย็ดแม่
อะไรโปแม่มึงไงหน้าหีคือมึงคิดว่ากูตีใน safe zone ไม่ได้ใช่ปะ ไอ้เหี้ยสัตว์แม่งปิด safe zone ไม่ได้ด้วย
ไอ้เหี้ยแล้วใครมันยิงระเบิดวะไอ้เหี้ยโคตรปัญญา
แอดมินมาแอดมินมา
โปรฟรีไม่ได้น้องโปรฟรีไม่
โปรฟรีแม่มึงไอ้หน้าหีประเทศก็กากไอ้ควยประเทศก็กำนะมึง
ไม่ได้วายวาย
ไปแล้วจ้าม
องหน้าหาแม่มึงไงวะฮะ หน้ากูเหมือนแม่มึงเหรอ เฮ้ยฮัลโหลไอ้เหี้ยโดนกูด่าฟรีเว้ยไอ้สัตว์ดูเด็กแค้นกูจัดไอ้หน้าเหี้ย เฮ้ยโหลแทงหาพ่อมึงไอ้คนโง่ฮัลโหลไอ้โง่เขา เอาสวัสดีโง่เขาอีกตัวอีก
พี่เปาแม่งมีเด็กกระโปรงบอกว่าตอนเราโคตรเหี้ย เด็กในเมืองไงเหี้ย
คลิปสวยคลิปสวยคลิปสวยโอเคครับผมตอนนี้ก็หลังจากที่ผมโดนแบนไปนะครับก็ได้เข้ามาประเทศต่อไปแล้วแล้วก็นี่นะครับได้ทำการแบบใส่ชุดวันพันแมนให้เรียบร้อยนะครับแต่ละสีก็จะบ่งบอกตามฐานะนะครับ สีฟ้าก็คือคนจรจัดนะครับสีชมพูก็คือเหมือนคนโง่เขลา แล้วก็สีเหลืองคือคนชั้นสูงนะครับแล้วก็ ไอ้เหี้ยนี่ก็อะไรไม่รู้นะครับเหมือนมันอยากเป็นต้นไม้อะอะไรพ่อมึงเนี่ยพร้อมยังพร้อมยังครับทุกคน
พร้อมแล้วครับ
เดี๋ยวเราขึ้นรถกันเลยครับนี่นะครับรถของผม ไปขึ้นรถขึ้นรถเว้ย คันที่3ตามคันที่2แล้วก็ไล่อย่างนี้ไปเรื่อยๆเข้าใจปะ
เข้าใจครับ
โอเคตามคันซ้ายของตัวเองนะโอเค อ่ะคันแรกขับตามพี่มาขับตามพี่มาแล้วเราค่อยๆออกมาทีละคนทีละคนเลย อย่างนี้แหละโอเคโอเคเดี๋ยวจะเริ่มไวขึ้นนะเริ่มไวขึ้นโอเค
ไอ้บ๊อบไปเที่ยวไหนฟัง มีแต่ควายแล้วก็เพื่อนมัน
ค่อยๆไปค่อยๆไปใจเย็นอย่าชนอย่าชนกันอย่าชนกันพยายามเบรกอย่าให้ชน นั่นแหละนั่นแหละอ่ะพี่ตรงมาเรื่อยๆนี่นะครับผมใครอยากร่วมสนุกเข้ามาเข้าดิสผมอะไรนะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ดิสมาให้นะครับ โอ้โห
พี่เปิดดูคนดิ
เฮ้ยมีคน
อันนี้ใครอ่ะ
กูเป็นพ่อมึงอ่ะ วงเล็บเมียแม่มึงไงหน้าหี
โง่โง่
อาโบอาโบอาโบโบโบ เอางี้เดี๋ยวเราเรียกชนเผ่าเรามาลุมกระทืบสวยนั่นแหละลงมาอย่างนั้นแหละแป๊บนึงโปอย่าเพิ่งเอาหมดโปอย่าเพิ่งเอาหมดโป รอแป๊บนึงรอเพื่อนเราก่อนรอเพื่อนเราก่อน มานี่เพื่อนเรามาแล้วเว้ยเพื่อนเรามาแล้ววิ่งมาอย่างนี้วิ่งมาอย่างนี้ไปเว้ย ไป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  นั่นแหละมาทีละคนเอ้าเฮ้ยยิงยิงยิงกันเองหาพ่อมึงไงยิงไงยิงเอ้ยอย่ายิง นั่นไงสัตว์ ไม่ ไอโปมึงทำอะไรเนี่ยอยู่ในประเทศบันบันซิตี้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาจกปูนแล้วก็ใช้แบบแผนล้อหลอกตำรวจนะครับโอเค เดี๋ยวจะเป็นไงไปดูกันเลยครับผม โอเค แล้วจะออกไงเนี่ยออกไปทีละคน
โกโกโก้
แต่งสีทองเหมือนบี้เดอะสกา พ่อมึงไงควาย เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่จอดกันอย่างเงี้ยแหละแบบพร้อมพอตำรวจมาปุ๊บเดี๋ยวเราแยกย้ายไปคนละทางเลยนะใช่ปะ หรือจะไปทางเดียวกันก็ได้ไม่เป็นไร <laughs> อีกว่ามีอีกว่ามีอีกว่าจำได้นะเมื่อกี้เห็นเยอะกว่านี้เนาะ เข้าไปเลยเข้าไปเลย เดี๋ยวซ่อมรถให้ไอ้ยางแตกมายางแตกมาลงมา พี่ซ่อมรถให้ มีอีกป่ะมีอีกป่ะฮัลโหลมีอีกป่ะ เฮ้ยมีอีกเนี่ยคันอันเนี่ยคันนึงเนี่ยจกปูนเนี่ยให้แบบหลุดร้อยนะ คือรถรอเลยไอ้หนู โอเคเดี๋ยวขอคุยกับตำรวจก่อน ฮัลโหลครับคุณตำรวจครับ ตามไม่ทันนะครับไอ้ลูกกะหรี่
ไปเลยพี่เปาลุยเลยลุยเลย แล้วตำรวจไม่ดูกระป๋องจังวะพี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอ้า
เอ้า
ทุกคนโดนแบนหมดแล้ว ไอ้เหี้ย อย่างเหี้ยเดี๋ยวเตรียมลงเลยเตรียมลงเลย
แค่เร็วด้วย
ห่วย
แต่ผมยังไม่โดนพี่ผมนั่งอยู่ข้างๆ
ห่วยออกมาเงียบกิ๊บเลยเนี่ยสีเหลืองหายไปไหนหมดอ่ะ สีเหลืองรักพ่อ
กิ้ว
เปาลุยเลยพี่หลุดแล้วเนี่ยหลุดแล้วเนี่ย
เฟลจัดเลยอ่ะ
หลุดแล้วเนี่ย
เฮ้ยบอกว่าแอดมินหน้าหีแอดมินหน้าหีนะเขียนว่าพร้อมยัง เอาคำเดียวพอนะแอดมินหน้าหีแต่ว่าพร้อมยังเตรียมนะแป๊บนึงนะ
พี่ไปไหนพี่ไปไหนพี่ไปไหนผู้คุยทั่วไปนะ
สแปมเลยสแปมเลย
ที่ส้มไปมึงเบิ่งน่ะมันเป็นตาด้วยบ่มันจะภูเขานั่งเป็นสิแบบแถว
แบนไงล่ะทีนี้
โอ้โห